แล้วก็เห็นประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีการล่าสัตว์ทั้งล่าเพื่อยังชีพหลังๆก็มีใบสั่งจะเอาเสือโคร่งเนี่ยเอาอะไรเพราะว่าที่อื่นไม่มีแล้วจะเอานกเงือกอย่างเงี้ยใช่ไหมครับที่สำคัญคือจะเอาไม้พยุงเขาก็เอาระบบ SMART PATROL เนี่ยไปป้องปรามไม่ให้เกิดการล่า
อ่า
คือเมื่อก่อนอย่างที่อาจารย์
แล้ว
อ่าอ่า
บอกการลาดตระเวนบางทีบอกรายงานลาดตระเวนจริงๆนอนอยู่ แต่ณวันนี้ GPS มันบ่งบอกเลยเส้นเทคที่เจ้าหน้าที่ไปเดินเนี่ย
อ่า
ดังนั้นป่ามันก็อยู่
ความยาก ของกลไกนี้มันอยู่ที่อุปกรณ์หรือกำลังคนหรืออะไรยังไงมั้งครับจริงเหรอ
โลกเราเนี่ยอยู่ที่อย่างเดียวก็คือความกล้าในการเริ่มนั่นแหละ
กล้าที่จะทำสิ่งที่ยังไม่มีใครทำมาก่อน
เออ ใช่
Life Hacks ตอนนี้ยังคงคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับท่านอธิบดีอยู่ตรงนี้อาจารย์ธรอาจารย์ศศินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เราจะคุยเรื่อง Smart Patrol ฟังดูแล้วมันก็ เหมือนเป็นแบบ New Normal ต้องมีแบบว่าพอใส่ Smart ปั๊บมันแบบว่าการลาดตระเวนที่ เฉลียวฉลาดเหรอ ประมาณอย่างนั้นไหมฮะ
เท่
มันคือยังไงครับแนวความคิดมันเริ่มต้นก่อนมันคืออะไรยังไงครับอาจารย์
อาจารย์ว่าก่อนเลย
อันนี้ภาคป่าแล้ว
คือจริงๆมันเป็นเรื่องของอันแรกเนี่ยนะครับมีการลาดตระเวน สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า
ครับ
เขาเป็นสากลแหละแต่มีสาขาประเทศไทยก็มาทดลองทำที่ห้วยขาแข้งซึ่งผมก็ทำงานกับห้วยขาแข้งอยู่เฮ้ยแล้วก็เข้าท่าดีก็ช่วยเขาทำ
ครับ ครับ มันไม่เหมือนการลาดตระเวนดั้งเดิมเหรอครับ
นะครับ ไม่เหมือนก็คือว่าคุณไปต้องไปพร้อม GPS เจอรอยเสือต้องจดรอยเสือเจอภัยคุกคามใครมามีพรานมีรอยกระสุนมีก่อไฟมีทำห้างยิงสัตว์ต้องจดมาพอจดมาปุ๊บก็มาประชุมกันเสร็จหัวหน้าก็ต้องมาคือต้องมามีข้อมูลมามีภาพถ่ายมามีพิกัดมา
อ่า อ๋อ อ่า
แล้วสมมุติห้วยแข้งมีล้านกว่าไร่ก็ตีตารางว่าคุณเดินครบล้านไร่ไหมในปีนี้ปีต่อไปเดินแต่เมื่อก่อนเนี่ยเอ้ยผมไปละตรงนี้มีปัญหาออกไปก็ไปนอนผูกเปก็ได้หรือเดินไปก็พิทักษ์ป่าเองก็อยากเดินก็ไม่รู้ว่าครบหรือไม่ครบแต่ตอนเนี้ย
อ๋อ ตัวเองก็ไม่รู้ว่ามันยังไงเพราะไม่มี
ใช่
GPS
ตอนนี้ GPS มามีแบบฟอร์มมีอะไรมาเฮ้ยแล้วพิทักษ์ป่าเราจะทำได้เหรอมันดูวิชาการ
อืม
ห้วยขาแข้งก็พิสูจน์ว่าทำได้10 ปีที่ผ่านมาทุ่งใหญ่ก็ทำได้หลายพื้นที่เฮ้ยมันได้ผลนี่หว่าทำไป 3-4 ปีภัยคุกคามลด
อ่า
อย่างผมทำงานอยู่ห้วยแข้งทุ่งใหญ่แล้วก็ในพื้นที่รอบๆผมก็ช่วยกับทางสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยว่าเฮ้ยงั้นเราอยากทำให้ทั้งป่าตะวันตก พื้นที่อื่นก็ช่วยทำอีก วันหนึ่งท่านอธิบดีไปเห็นบอกอาจารย์ไม่ต้องทำแล้ว ผมทำเองเอาเงินกรมเนี่ยทำมันทั้งประเทศเลยไม่ต้องให้
อ่า
NGO อย่างผมมาหาเงินก็ล็อกก็แก๊กมาช่วยแล้ว
อ่ คือหน่วยงานขนาดมันไกลกันเยอะอันนี้หน่วยงานใหญ่
ผมมีเงินรายผมมีหลายพันล้านมีเงินรายได้
อ่า
นี่พูดแทนอธิบดีนะ
อ่านั่นพูดแทนได้เลย
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพิทักษ์ป่าสมัยก่อนจะออกแล้วแต่ทำไมเขาไม่ออกเขาก็อยากออกแต่ว่าคุณมีเงินเดือนแล้วนี่งั้นคุณห่อข้าวให้เมียหุงเอาไปกินในป่าด้วยสิเอาไปซื้อปลากระป๋องเองสิ
ไม่มีงบเลี้ยงให้
เนี่ยที่ผมหาเงินช่วยกรมนี้ก็คือหาไปช่วยซื้อปลากระป๋องและซื้อมาม่าไปลาดตระเวนนี่แหละ
ซื้ออาหารให้หน่วยลาดตระเวน
ใช่ซื้อกระทั่งว่าซ่อมปืนซื้อเป้ซื้อเปลทางก็ NGO ก็ช่วยกันพระอธิบดีคงเกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้บอกผมทำให้ดูว่าผม กรมอุดทำเองได้ ซึ่งผมเฮ้ยจริงเหรอเอาอ่ะอธิบดีบอกอาจารย์คอยมอนิเตอร์คอยตรวจสอบดีกว่าว่าผมทำจริงหรือเปล่า
อ๋อตรวจสอบอีกทีว่าคนของผมทำได้ดีพอไหม
ท่านก็เลยไปตั้งเป็นศูนย์ SMART PATROL แล้วขยายจากห้วยแข้งทุ่งใหญ่ทำทั่วประเทศเลย ภายในปีเดียว
ผมเคยเจอที่กาญจนบุรีกับชัยภูมิเขาก็
ครับ
มีรายงานแล้วมี GPS บอกว่าเขาไปอยู่ตรงไหนมีกลับมาเขียนรายงาน
ครับแล้วก็ตั้งศูนย์ที่กรุงเทพส่งข้อมูลมามีศูนย์ลาดตระเวนชัดเจน
ชัดเจนนะตรวจสอบได้ด้วย
ตรวจสอบได้
คือเมื่อก่อนอย่างที่อาจารย์บอกแล้วการลาดตระเวนบางทีบอกรายงานลาดตระเวนจริงๆนอนอยู่
แล้ว
แต่ณวันนี้ GPS มันบ่งบอกเลยเส้นเทคที่เจ้าหน้าที่ไปเดินเนี่ยแล้วพอเดินปั๊บเนี่ยมันจะรู้ปัจจัยคุกคาม ที่อาจารย์บอกอะสมุดไปโน้ตเจอขี้ช้างขี
มีรายงานได้ว่ามันมีข้อบ่งชี้ว่ามันจะเกิดภัยคุกคามอะไร
้หมูป่า ถูกต้อง พอได้ปัจจัยคุกคามปั๊บระดับผู้บริหารเจ้าหน้าที่ก็มานั่งพูดคุยกันวางแผน
ครับ
ปัญหาคือเราต้องการลด การตัดไม้ทำลายป่า
ครับ
ลดการบุกรุก
ครับ
ลดการล่าสัตว์
ครับ
นี่คือปัญหาใหญ่ แต่เดิมทีตอนที่ผมเป็นอธิบดีปีแรกๆเราก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิสืบนะครับ
ครับ
สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยเขาเป็นครับ
อย่าง กับ WCS ด้วยนะครับที่เขาสนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแต่หลังจาก
WWF
เราสามารถจัดเก็บเงินรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำอย่างที่ว่าเนี่ย มามองเห็น จริงๆแล้ว พอเห็นผลเนี่ยมันสามารถทำได้จริงและมันเป็นเห็นเป็นรูปธรรมที่มันชัดเจนลดการบุกรุกลดการตัดไม้ลดการล่าสัตว์ลงอย่างเห็นเป็นรูปธรรมที่มันชัดเจนผมก็เลยดำเนินการโดยมีอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ศศินอาจารย์ธรเนี่ย
อาจารย์นักรัตนพิบูล
อาจารย์นักอีกคนหนึ่งนะครับคอยเป็นที่ปรึกษาณวันนี้เราไปไกลแล้วแล้วก็สามารถดำเนินการทั่วทุกป่าอนุรักษ์ทั่วประเทศ ผมไปประชุม London Conference ที่ประเทศอังกฤษนะครับโดยมี เจ้าฟ้าชายวิลเลียมเป็นประธานในที่ประชุม
พระเจ้าวิลเลียมเป็นประธาน
แล้วปรากฏว่าเขาโชว์เกี่ยวเรื่องของ SMART PATROL จู่ๆปั๊บ มันมีภาพประเทศไทยขึ้นมา โชว์ต่อหน้าหลายประเทศเป็นร้อยร้อยประเทศนะ
องค์กรอนุรักษ์ทั่วโลก
ปรากฏว่าของเราประเทศไทยเป็น1 ใน 3นะครับที่ได้ไปโชว์ อุทยานนั้นที่ได้ไปโชว์คืออุทยานแห่งชาติตาพระยา นะครับตาพระยา
ครับ
ไปโชว์เนี่ยต่อหน้าเจ้าฟ้าชายวิลเลียมเนี่ย มันทำให้เกิดความฮึกเหิมว่าโอ้โหนี่
เรามาถูกทางแล้ว
เรามาถูกทางแล้ว
คืออย่างนี้ครับ
นะครับ
ครับ
ไอ้ Smart Patrol เนี่ยมาจากพวกแล้วเขาไปล่าช้างในแคเมรูนไงถ้าดูใน YouTube เนี่ยโหที่ช้างแบบ
อ่า
ช้างในแอฟริกามันขึ้นมาตั้งเยอะนะมันจากการอนุรักษ์อะแล้วก็มีกระบวนการมีใบสั่งจะเอางาช้าง
อยากได้งา
ก็ล่ากันใหม่เขาก็เอาระบบ Smart Patrol เนี่ยไปป้องปรามไม่ให้เกิดการล่า
อ่า
แล้วก็เห็นประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีการล่าสัตว์ทั้งล่าเพื่อยังชีพหลังๆก็มีใบสั่งจะเอาเสือโคร่งเอาอะไรเพราะว่าที่อื่นไม่มีแล้วจะเอานกเงือกอย่างเงี้ยใช่ไหมครับที่สำคัญคือจะเอาไม้พยุง
อ่า
ใช่ไหม Smart Patrol เนี่ยแหละเป็นตัวที่เราไม่หลังๆจะไม่เห็นนะข่าวไม้พยุงจะลดวืบลง
อ่า
เพราะว่าลูกน้องของท่านอธิบดีเนี่ยพอเดิน Smart Patrol เอาระบบไป apply ว่าเอากล้องดักถ่ายแทนที่จะไปดักถ่ายสัตว์ป่าดักถ่ายพรานเลย
อ่า
แล้วก็จะเห็นเลยว่า
camera trap
ใคร
ใช่
ดักพานเลย
สมมติจะเข้าเนี่ย
ได้ยินไหมพี่ดูก็ได้ยินไหม จั
จับก่อน
บก่อนตัด
อ่า
ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะเข้าไปหลังๆเฮ้ยไม่กลัวพิทักษ์ป่าเจอพิทักษ์ป่าก็สู้กันแต่สู้กล้องไม่ได้เพราะอะไรเพราะเป็นหลักฐาน
มันเป็นหลักฐานมันเห็นหน้า
ใช่เพราะไม่งั้นจับมาเขาปฏิเสธ
อ่า
ก็ถ้ายังไม่ทันตัด ก็ไม่มีหลักฐานแต่อันนี้กล้องมันเป็น
ครับ
หลักฐานไงแต่นั้นก็เป็นเทคโนโลยีที่ป้องปรามไม้พยุงได้ค่อนข้างสำเร็จการล่าสัตว์ป่าก็ลดลง
อืม
นะครับเพราะนั้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำงานแต่ที่สำคัญคืออะไรไหมมันดึงจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์ป่าได้กลับมาว่าฉันได้เดินจริงฉันได้ทำงานเพื่อแบบพิทักษ์ป่าได้ออกไปลำบากได้ไปกินข้าวร่วมกันได้ปกป้องทรัพยากรให้พวกเรา
อืม
อันหนึ่งที่สำคัญก็คือมันไปบังคับให้หัวหน้า ซึ่งเป็นข้าราชการเป็นลูกน้องท่านที่ส่งไปทำงานเพราะว่าอะไรเพราะพอลูกน้องไปรู้นี่มีภัยคุกคามมีอะไรหัวหน้าก็ต้องไปสั่งการช่วยไปออกจัดการแล้วต้องประชุมด้วยกัน
อ่า คือถ้าไม่ไปมันไม่รู้ว่ามีอะไรต้องทำ
หัวหน้ามาจากไหนรู้ไม่เคยรู้พื้นที่เลยก็ต้องมานั่งฟัง present
อ่า
ลูกน้อง ท่านอธิบดีใช้ PowerPoint ได้ present ได้หัวหน้าก็ต้องนั่งฟังไม่รู้ก็ต้องรู้เลยเดี๋ยวรู้น้อยกว่าลูกน้อง
อ่า
ก็ต้องมาบริหารจัดการต้อง
ครับ
ทุกอย่างมีชีวิตชีวาแล้วก็ดึงจิตวิญญาณมาทำงานในทุกระดับไง ดังนั้นป่ามันก็อยู่
ความยาก ของกลไกนี้มันอยู่ที่อุปกรณ์หรือกำลังคนหรืออะไรยังไงมั้งครับเพื่อที่ให้เกิดความ
มันอยู่ที่จุดเริ่ม
เหรอ
โลกเราเนี่ยอยู่ที่อย่างเดียวก็คือความกล้าในการเริ่มนั่นแหละ
จริงเหรอ กล้าที่จะทำสิ่งที่ยังไม่มีใครทำมาก่อน
ใช่
คืออย่างพวกเราเป็นองค์กรอนุรักษ์เนี่ยผมก็มีกำลังช่วยดร.อนักสมาคมทำที่ห้วยแข้งทุ่งใหญ่
ครับ
ช่วยมาที่ป่าตะวันตกแต่เงินจริงๆนโยบายจริงๆมันอยู่ที่ผู้บริหารไงว่าเฮ้ยเขามันมีพื้นที่รูปธรรมแล้วเนี่ยจะเอามาปรับใช้เป็นนโยบายชาติได้ไหม
ใช่
เราเปลี่ยนได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มจริงจัง
3 ปีแล้ว
ปี61
61ครับ62 63เนี่ย3 ปีแล้ว
1 2
ครับ
ครบถ้วนทั้งประเทศหรือยังครับ
3 ทั้งประเทศตอนนี้
ถ้าเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าขีดความสามารถของเราในการลาดตระเวนในการทำเราครบ 100% เลยเหรอ
บางแห่งนี่
ผมไม่รู้มันระบบมันเป็นไงใน1 ปีคุณต้องเดินจนครบพื้นที่ของคุณที่คุณดูแลอยู่ไหมหรือยังไง
บางครั้งเนี่ยการแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน
ครับ
บางครั้งบางปีเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับ 100% อาจจะ 70 80
ใช่
ครับ
แต่ณวันนี้กล้าพูดได้เลยว่าทุกพื้นที่ ต้องเดิน 100% แล้วเพราะอะไรที่จำเป็นต้องเดิน
โอ้
100% เรามีคณะกรรมการคอยตรวจสอบติดตาม อย่างพี่หนูเป็นหัวหน้าปั๊บหลอกไม่ได้ครับเพราะว่า
หลอกก็ไม่ได้ด้วย
GPS มันบ่งบอกเส้นแท็กมันบ่งบอกเลยพอมันจับพิกัดมาชัดเจน
ครับครับ
ตรงไหนถ้าใครเดินทำไม่เป็นหรืออะไรต่างๆมีปัญหาอุปสรรคก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ระดับเขาเรียกพวกชุดครูฝึก
มีครูฝึกมีช่วยไปจัดการ
ไปคอยให้คำแนะนำอะไรต่างๆทุกอย่างเพราะฉะนั้นณวันนี้อย่างที่อาจารย์ศศินบอกอะเจ้าหน้าที่ทุกคนอะทำเป็นหมดถ้าหัวหน้าไม่มีความรู้เลยบางทีไปนั่งฟังอายเขาอะ
อืม อืม
ก็ต้องมีความรู้ด้วยแล้วพอรู้ปั๊บมีปัจจัยคุกคามปั๊บระดับผู้บริหารต้องมานั่งคิดแล้ว พอมาเจอปัจจัยคุกคามจะต้องทำยังไงต้องขอการสนับสนุนอะไรยังไงปั๊บมันคิดขึ้นมาเองทำให้การปกป้องอะไรต่างๆมันลดลงอย่างชัดเจน
คือที่ผมบอกเปลี่ยนกรมเนี่ยมันเปลี่ยนอย่างนี้คือแต่เดิมมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะ
ครับ
คือมีหน่วย พิทักษ์ป่าแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่
อ่า
ชาวบ้านเข้าไปก็ยังเห็นพรานเข้าไปก็ยังเห็นว่ามีคนอยู่ก็ระดับหนึ่งก็ทำให้ป่าไทยเนี่ยอยู่ได้มาตลอดก่อนที่ปรีธัญญามาก็อยู่ได้
ฮะ อ่า
แต่สัตว์ป่าเวลาโดนล่าไปก็ไม่ค่อยรู้อะไรก็ไม่ค่อยรู้ไงคราวนี้พอมันเกิดระบบนี้ทั้งพรานทั้งชาวบ้านเขาเห็นว่าเฮ้ยเดินจริงอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วคราวนี้หัวหน้าที่เมื่อก่อนไม่อยู่ก็ได้ไม่ต้องประชุมก็ได้มาอยู่กรุงเทพบ้างก็ได้
อ่า
คราวนี้พอลูกน้องไปเดินก็ต้องไปดูแลเบี้ยเลี้ยงต้องเข้าประชุมพอเกิดปัญหารู้เต็มอกไม่งั้นเดี๋ยวก็ทำยังไงอ่ะคราวนี้หัวหน้าความสามารถไม่พอก็ต้องขอแล้วเมื่อก่อนถ้าหัวหน้าอยู่ไม่ต้องมีผู้ช่วยก็ได้อยู่กับลูกน้องอยู่มั่งไม่อยู่มั่ง
ครับ
วันนี้พอระบบลาดตระเวนนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเท่ากับว่าทุกฝ่ายต้องทำงานเพราะหัวหน้าต้องมาประชุม
มันขาดกลไกเฟืองตัวไหนไม่ได้
ความสามารถต้องมีเจ้าหน้าที่ภูมิศาสตร์สารสนเทศภูมิศาสตร์เข้าไปอีกต้องมีน้องวรรณศาสตร์ที่เล่นคอมพิวเตอร์เป็นไฟเข้ามาอีกเพราะมันทุกอย่างต้องเข้ามาส่ง
ใช่
หัวหน้ารุ่นใหญ่ทำไม่ได้แล้วคราวนี้มันพัฒนามาว่า
มันเหมือนอีกเจนหนึ่งเลย
จะอีกเจนหนึ่งต้องเข้ามาแต่อีกเจนหนึ่งไม่เก๋าพอหัวหน้าเนี่ยเก๋าจะไปปราบภัยคุกคามยังไงไอ้เจนนี้ทำไม่ได้หัวหน้ารู้เฮ้ยคุณเข้าไปอย่างนี้คุณต้องหาข่าวอย่างนี้
อ่า อ๋อทำงานด้วยกัน
ใช่ทั้งหมดมันถึงบอกมันเปลี่ยนกรมไงกระบวนการที่ดูแลทรัพยากรนอกจากทางทะเลเงี้ยนะยังใช้ทรัพยากรได้อยู่ดูห่างๆ
อืม
กับอันเนี้ยที่แต่เดิมอ่ะพิทักษ์ป่าขี่เมากินเหล้าคนเห็นไม่ใช่แล้วอ่ะเมื่อก่อนเขาก็ทำงานแต่วันนี้มันมีเครื่องมือ
อืม
กับอันนึงอยากจะเข้าป่าปืนก็ไม่มีลูก
อืม
รถที่จะไปส่งเสบียงก็ไม่มี
ก็ไม่มีอ่า
ข้าวมาม่าปลากระป๋องเป้ก็ขาด
อ่า อ่า
วันนี้มันครบมันก็มันอ่ะ
อืมไม่ใช่
มันก็มันอ่ะแล้วชาวบ้านเขาก็เห็นว่าเฮ้ย เจ้าหน้าที่เดินเว้ยดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ไปล่าสัตว์เพื่อที่จะยังชีพบ้างแต่วันนี้รถกับข้าวก็ไปถึงอะไรไม่ถึงเฮ้ยไม่เข้าดีกว่าไม่คุ้มในการที่เข้าไปแล้วเดี๋ยวมีเรื่อง
อ่าเดินจริง
คือในสายตาไม่พูดสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะงงว่ามานั่งทำอะไรนะฮะนิดเดียวสั้นๆเนี่ยนะคือเรามองอยู่ในสายตาของคนที่ไม่อยู่ในป่านะอยู่ในทะเลนะฮะง่ายๆเนี่ยก่อนเมื่อสัก10
อาจารย์ธรว่าไงครับ อ่าฮะ
ปีก่อนเนี่ยเป็นห่วงมากคือเสือหมดป่า
อ่า
ช้างหมดป่า
ครับ
ณวันนี้เนี่ยไอ้ที่ได้ยินเนี่ย
ทั้งเสือทั้งช้างเต็มไปหมด
มีแต่ล้นป่าคือล้นจนไม่มี
แปลว่ามันกลับมา
เสือมันก็มีค่าข้อมูลใหม่ๆโอ้ยเห็นเสือที่แถบนู่นแถบนี้เดินกันพล่านเต็มไปหมด
เสือนี่ประเทศไทยเป็น1 ใน 8ของโลกนะที่ประชากรเสือโคร่งเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ
ประชากรช้างเหมือนกันณปัจจุบันเนี่ยช้างประเทศไทยเนี่ย เกือบ 4,000 ละช้างป่านะ
เฉพาะช้างป่านะ
ใช่ครับมันเห็นรูปธรรมที่ชัดเจนการตัดไม้ลดลง
ทำถูกทาง อืม
การบุกรุกพื้นที่ลดลง
ครับ
ประชากรสัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นี่มันเห็นรูปธรรมที่มันชัดเจนไม่ว่าจะเป็นบกเป็นทะเลและเหนือสิ่งอื่นใดคือองค์กรต่างประเทศเนี่ยที่จับเฝ้าตามองเราอยู่เนี่ย
อืม ที่คอยจับผิดนะพูดง่าย
เขาให้ความร่วมมือกับเราเกือบทุกองค์กรเลย
คืออย่างเขาใหญ่อย่างเงี้ยเราเป็นมรดกโลกแล้วก็มีปัญหาไม้พยุงมีอะไรสารพัดทับลานปางสีดา
ๆครับ ครับ
พอเขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ถูกคุกคามคุณต้องลดความเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยต้องอยู่ในภาวะถูกคุกคามเดี๋ยวจะถอดมรดกโลก
อ่า อ่า
แต่พอเราเอาระบบ SMART PATROL ระบบจับก่อนตัดไปโชว์เขาบอกเฮ้ยมันดูแลได้นี่หว่า
ใช่
อ่า
เราอยู่เราเป็นนักอนุรักษ์ประเทศไทยเราก็ไม่เสียหน้านะ
อ่า
ก็ยังโอเคอ่ะ
คือต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะว่ามรดกโลกถอดได้ไอ้ตรงนี้แหละ
มันไม่ใช่ว่าให้แล้วให้เลย
มันสำคัญที่สุด
ไม่ใช่อะไรวะเลยถอดได้
ทุกอันไม่ได้ให้แล้วให้เลย
มันถอดได้แล้วมันถอดได้ตลอดถ้าเกิดเขาดูแลเขาให้เรามาเพื่อที่จะดูแลให้เป็นมรดกของโลกเมื่อโลกคิดว่าเราดูแลได้มีดีไม่พอเขา
อ่า อืม ก็ถอดออก
จะถอดได้
ก็ถอดแล้วคราวนี้ไอ้ที่โฆษณาการท่องเที่ยวไม่รู้กี่ร้อยกี่พันรีสอร์ททุกคนก็ใช้คำว่าเขาใหญ่มรดกโลกโฆษณาไปหมด
อ่า อ่า
แล้วโดนถอด
เสียหมดเลย
มันเสียได้ยังไงเราจะใช้คำพูดเลยเขา
เหลือหน้าไม่เหลือเลยล่ะ
ใหญ่ที่เคยเป็นอดีตมรดกโลกโอ้โห
คือ SMART PATROL เนี่ยตอบโจทย์คือการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยตอบโจทย์
ตอบโจทย์ได้
นี่คือหนึ่งในความเปลี่ยนแปลง
หนึ่งในความเปลี่ยนแปลง
ที่ตั้งใจมอบให้กับ
เปลี่ยนกรม
<laughs> ที่ตั้งใจมอบให้กับ ประชาชนคนไทยโดยเฉพาะในอนาคต
ครับ
ลูกหลานของเรา
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับทั้งสามท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ